Yeah, what's up everyone? Welcome to DJ Ten Smith Channel. Yeah สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ten cave House of Toys และนี่ก็คือ episode นะครับ ค้อน Mjolnir จาก Thor Love and Thunder ออกมาแล้วนะครับผม ของเล่นออกก่อนหนังอีกหนึ่งชิ้นแล้วนะครับ คราวที่แล้วได้ดูเลโก้กันไปแล้วจาก Thor Love and Thunder คราวนี้ก็นี่เลยอีกหนึ่งอย่างที่ผมสะสมก็คือพวก prop replica 1ต่อ 1 นะครับ Hasbro Marvel Legend Series นะครับ ไม่ได้จัดมานานมากนะครับ ออกมาอันนี้ตอนแรกก็ลังเลว่าจัดดีไม่จัดดี แต่รู้ตัวนะ รู้นิสัยตัวเอง ถ้ารอไปดูหนังเห็นแล้วต้องอยากได้แน่นอน ขนาดดูแค่ตัวอย่างนะมันออกมาแล้ว เราเห็นแล้วมันลอยมาแล้วคนที่ถือก็คือ Mighty Thor หรือว่า Jane Foster นั่นเองนะครับ เห็นก็อยากได้แล้วแหละ แต่ด้วยอารมณ์ Hasbro เนี่ย ของเล่นเขาผลิตออกมาเป็นของเล่นให้เด็กๆเล่น มันเป็นพลาสติก ผมมีค้อน Mjolnir ที่เป็นเหล็กของ HCMY แล้วนะ หลายๆ คนเคยเห็น Stormbreaker ก็เป็นเหล็ก พวกนั้นไม่เคยจัดของ Hasbro เลย Hasbro Marvel Legend Series ถ้าเป็น prop อาวุธเนี่ย มี Infinity Gauntlet กับ Nano Gauntlet ที่เอาไป repaint ทำสี แล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกหมวกมากกว่าเนี่ย มี Star-Lord Ant-Man Black Panther Iron Man อะไรแบบนี้ แต่อันเนี้ยรู้เลยว่าเวอร์ชันเป็นเหล็กน่าจะยาก เพราะว่ามันมีเรื่องระบบไฟนะ ก็จัดก่อนเลยดีกว่ามันออกมาแล้วด้วยนะครับผม เดี๋ยวรอไปดูหนังแล้วค่อยจัดของอาจจะหมดเลยกลัว เดี๋ยวมาแกะกล่องดูพร้อมๆกันเลยกับ Mjolnir หรือที่หลายๆคนเรียกกันว่าโยเนียนั่นเอง มาดูที่กล่องก่อนเลยครับ Hasbro ก็ทำกล่องอันนี้สวยอยู่แล้วนะ นี่เลย Thor Love and Thunder Mjolnir เห็นไหม Mjolnir Mjolnir ด้านหน้ามาก็เป็นลายเลยนะอย่างที่เรารู้กันว่าค้อน Mjolnir เนี้ยมันแตกนะเห็นในตัวอย่างกันแล้ว แล้วก็คาดเดากันว่าค้อน Mjolnir เนี้ยคืออันของ Thor ที่เฮล่าบีบแตก แล้วโดน Force ประสานกลับมา แต่อันเนี้ยที่ยังไม่รู้ก็คือว่าเจนฟอสเตอร์ได้พลังได้ยังไง แล้วได้ Mjolnir อันเนี้ยได้ยังไงกลายเป็นเทพเจ้าได้ไงเจนฟอสเตอร์ อันนี้เราต้องไปรอดูกันในหนังนะครับ สกรีนลายมานะมีด้านบนอีกนิดนึง ด้านข้างนะสองข้าง แบบนี้แต่ด้านหลังก็เนี่ยเป็นลายแล้วก็มีรายละเอียดนะของค้อนว่ามันมี Light and Sound นะครับ มีไฟมีเสียงนะมาด้วย ก็ต้องน่าจะใส่ถ่านแหละ แต่ยังไม่รู้ว่าจะใช้ถ่านอะไร แต่มันมีอันนึงเดี๋ยวจะให้ดู Hasbro ปกติแล้วนอกจากกล่องอันนี้แล้ว ถ้าเกิดไม่ได้ซื้อตามห้างสั่งกับตัวแทน Hasbro โดยตรงเนี่ย มันจะมีกล่องน้ำตาลมาให้ด้วย เดี๋ยวเอามาให้ดูมันมีอะไรที่ผมไม่เคยเจอมาเหมือนกัน นั่นนี่เลยครับ กล่องน้ำตาลของ Hasbro เนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็มีโลโก้ Hasbro Toys แล้วก็เป็นรายละเอียดว่าข้างในกล่องมันคืออะไร อันนี้เขาก็บอกว่ามันเป็น Action Figure THRC Legends Gear Thor นะครับ อ่ะแต่ที่บอกว่าเซอร์ไพรส์แล้วประหลาดสำหรับกล่องนี้เนี่ย มันมีสแตมป์มาเลยอย่างนี้นะเนี่ย stop แล้วก็เป็นภาษาเนี่ยเหมือนเป็น Spanish นะ เพราะว่าที่อเมริกาเนี่ยมันส่งเม็กซิโกอะไรมั้ง มันเลยเป็นอย่างนี้เยอะขนส่ง เนี่ยเขาเตือนออกมาว่า do not open, do not put on shelf before April 26 2022 ให้ดูกันชัดๆ เห็นไหม มันหมายความว่า เนี่ย ปกติแล้วเนี่ย พวกบริษัทของเล่นเนี่ย หลักๆเลย Hasbro Lego พวกเนี้ยเขาจะได้ภาพนะ นักแสดงหรือว่ารายละเอียดในหนังเนี่ย เอาไปผลิตของเล่นก่อนนะครับ แล้วเขาก็จะผลิตของเล่นออกมาขายก่อนหนังจะฉาย แต่อันเนี้ย เขาเตือนเลยแสดงว่าออกมาเร็วมาก เพราะ Hasbro มันมีโมไอ Mjolnir อย่างนี้อยู่แล้ว แค่ไปทำให้มันเป็นเวอร์ชั่นใหม่ขึ้นมา มีลายแตก มีไฟ มีเสียง เขาส่งให้พวกตัวแทนจำหน่ายแล้วบอกว่า ห้ามเปิดหรือห้ามเอาไปวางเนี่ยบนชั้นขายของก่อนวันที่ 26 เมษายนปี 2022 เพราะว่าตัวอย่างมันยังไม่ออก ถ้าใครจำได้ตัวอย่างมันออกวันที่ 26 นี่แหละมั้งนะ เพราะว่ามันจะน่าเกลียดเกิน ถ้าของเล่นออกมาก่อนตัวอย่างอีกออกก่อนหนังยังพอรับได้ออกก่อนตัวอย่างนี่มันจะเกินไปนะเพราะว่ารอคนเห็นในตัวอย่างก่อน แล้วของเล่นก็ออกมา 1 มันอาจจะเป็นเรื่องนะกลัว spoil แล้วก็ 2 ให้คนรู้สึกอยากได้มันก็จะขายง่ายกว่า การตลาดล้วนๆนะครับ หลายๆคนชอบบอกว่าของเล่นเนี่ยชอบออกมาก่อนหนัง spoil ไม่ได้ spoil เลยมันออกมาเนี่ยไอตัว spoil อ่ะคือตัวอย่างหนังล้วนๆเลยนะฉะนั้นเวลาดูตัวอย่างดูรอบเดียวก็พอไม่ต้องไปแกะเยอะเดี๋ยวพอไปดูหนังจริงๆแล้วแอบจะแบบ เห็นในตัวอย่างและไม่ตื่นเต้นเลยอะไรแบบเนี้ยเวลาตัวอย่างออกมาดูสักรอบหรือ2รอบพอแล้วอย่าไปดูเยอะรอดูหนังเต็มๆกันเอาล่ะเดี๋ยวไปเปิดกล่องเจ้า Mjolnir กันดูซิว่ามันจะเจ๋งขนาดไหน Let's go เสื้อเป็นโลกีนะไม่ต้องตกใจนะไม่มีเสื้อเป็น thor แต่แอบชอบชุด thor ชุดใหม่ที่เป็นสีน้ำเงินแดงทองอะนะสวยดี เขาน่าจะมีคนทำ hoodie ออกมาเดี๋ยวอาจจะจัดเหมือนกันนะไม่มีเสื้อผ้าที่เป็น thor เลยมีสไปเดอร์แมนเยอะมากไอรอนแมนเนี่ยโลกีแต่ thor ไม่เคยจัดเลย เปิดกล่องออกมา Hasbro ก็ตามปกติ packaging ดีอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับนี่เลยหมดแค่นี้เอง เรียบร้อย น้ำหนักเบาเลยมันไม่ใช่เหล็กเนี่ยไม่ต้อง worthy ก็ยกได้ <laughs> เหมือนจะมีนี่ stand นะขาตั้งมาคู่มือนะครับ เดี๋ยว unboxing ดีๆ เดี๋ยวจะเทียบให้ดูกับอันที่เป็นเหล็ก1ต่อ1เวอร์ชั่นเก่าให้ดูด้วยมันจะเท่ากันไหมใกล้เคียงกันอะขนาดไม่รู้ว่าอันไหนคือมาตรฐานไซส์จริงๆนะ <laughs> มันจะมีค่ายEFX นะครับโหแต่แพงมากเป็น limited อันนั้นอะคือค่าย EFX อะมันจะได้ขนาดจริงๆตาม prop ตามแบบในหนังโมจากหนังมาเลยอันนั้นจะตรงสุดเป๊ะสุดHasbro บางทีแอบไม่ค่อยตรงนะเพราะว่าเอามาดัดแปลงเป็นของเล่น มากกว่าเป็น replica ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด นี่แหละอ่ะ ออกมาแล้วอ่ะเดี๋ยวค่อย unwrap แกะดูฐานก่อนฐานเป็นพลาสติกเหมือนกันนะครับ สีดำง่ายๆแบบนี้เดี๋ยวจะให้วางค้อนแบบเอียงๆอะไรประมาณนั้นแหละ เท่ๆ คู่มือ เปิดดูใช้ถ่าน Double A ครับ 2A 3 ก้อนขันสกรูเปิดฝา แล้วก็มีการกดบอกเปิด กดตรงนี้ เปิดไฟเปิดเสียง แกะเลย ปุ้มปุ้ม ดูคร่าวๆนี่แหละคือผมไม่ค่อยจัดเพราะว่ามันเป็นพลาสติกนะ ชอบแบบเป็นเหล็กมากกว่า อันนี้น่าจะเป็นชิ้นแรกเลยมั้งที่อาวุธเป็นพลาสติกของ Hasbro อย่างที่บอก ดูรายละเอียดรอบๆรายละเอียดที่เป็นเหมือนสลัก ลายตัวหนังสือนี่ก็แอบ ไม่ค่อยวาวเท่าไหร่ดูมั่วๆไปหน่อยเพราะมันมีรอยแตกด้วยมั้งแล้วก็ตัวหนังสือตรงนี้สีลงมาตรงนี้ มันเป็นทำเหมือนรอยสครัชแต่นี่เหมือนเปื้อนๆยังไงไม่รู้ <laughs> ใส่ถ่านตรงไหนนี่ ยังไม่รู้หาฝาถ่านอยู่ ต้องขันสกรู แถวๆนี้แหละ ด้ามจับตรงนี้ก็เป็นอารมณ์นะเหมือนสายหนังคล้องมานี่ก็สวยใช้ได้เป็นหนังเทียมนะครับชอบตรงปลายรายละเอียดตรงนี้ สวยดี นะขนาด ก็นี่แหละ1ต่อ1แต่เดี๋ยวแอบ ตรงเนี้ยพลาสติก ดึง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 อยู่นะไม่แข็งนะ แอบแบบว่า ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นิ่มๆเหมือนโยกโยกได้นะครับ เดี๋ยวลองจับแบบเฮล่าดูอันนี้เมื่อก่อนเล่นไม่ได้เพราะว่าอันที่เป็นเหล็กมันหนักใช่ไหมอันเนี้ย เบาพลาสติกก็จับแบบเฮล่าดูสิมือไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ <laughs> เอ๊ <laughs> Nothing impossible น่าจะแบบ ลายแตกอะนะให้มันแตกเป็นชิ้นๆเล่นแล้วเอามาประกบเป็นแม่เหล็กดูดได้ด้วยน่าจะเท่แต่ระบบไฟก็ยากอีกนะครับอ่ะคราวนี้เดี๋ยวไปหาถ่านมาใส่นะตั้งโชว์กันนี่ไงตั้งแบบนี้ใช่ไหม นี่ไงเวลาตั้งโชว์อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปเอาถ่านมาใส่แล้วเดี๋ยวลองดูระบบไฟกัน นี่เลยครับฝาถ่าน เปิดอยู่ตรงนี้ง่ายๆด้านบนนะครับมีสกรู1ชิ้น4แฉกอันเล็ก ตามสไตล์ นะ ขันออกเปิดฝาโป๊ะ โอ้ฝาเป็นแบบโยกๆเอาออกไม่ได้ด้วยนะเปิด แง้มแง้ม 2A 3ก้อน จึงดึง ปิดขันสกรู ปั๊บ ปิดฝาโป๊ะโป๊ะ เรียบร้อยครับคราวนี้ ปุ่ม power นี่ไงเจอแล้วอยู่ตรงนี้สวิตช์เปิดปิด ลองดูเลย อ่ะก็มีไฟมาแล้วมันเหมือนมีสั่นๆเบาๆด้วยนะเสียงเป็นเสียงเหมือนฟ้าผ่า คนละเสียงกับเมื่อกี้นะ สามเสียงแล้ว อันที่สามเป็นเหมือนวิ่งมีเสียงเหมือนในตัวอย่างเลย เสียงที่อันนี้เหมือนเสียงอันแรกปะ ใช่ จะเบาๆหน่อยไม่ดังมาก อันที่สองเนี่ยดังเลย สามเสียงทั้งหมดอันนี้เป็นเหมือนเสียงแบบค้อนวิ่งมา เสียงใช้ได้นะเสียงผ่านเลยเดี๋ยวคราวนี้มาลองดูว่าไฟมันเรืองกระพริบกระพริบอะสวยดีนะแต่เดี๋ยวลองปิดไฟดูดีกว่าว่ามันจะสว่างขนาดไหน โอ้โห มีแสงจากข้างนอกเข้ามานิดนึงแล้วกันเดี๋ยวมันมืดเกินไป นี่ตั้งไว้เฉยๆไม่ได้กดปุ่มเป็นเหมือนแบบ timer เป็น sleep mode เนี่ยมันจะกระพริบกระพริบอย่างนี้ไม่มีเสียงวางไว้เฮ้ยโคตรเท่โคตรเท่ เราหยิบขึ้นมาไม่มีอะไรแล้วเราก็ตั้งไว้กระถางอย่างนี้ display อย่างนี้เฮ้ยอันนี้เท่โหมดนี้เท่ โหมดนี้เท่เลย อันนี้เด็ดอยู่นะมืดมืดไฟสว่างใช้ได้เลยนะครับไฟสว่างใช้ได้เลยทีนี้มาลองดูกัน เสียงแรก ไฟมันก็กระพริบระดับหนึ่ง นี่อันที่สอง สะใจมากอันที่สอง เสียงมันจะมีโหมดเบาแล้วก็โหมดดังเสียงคนละแบบแต่ไฟความสว่างเหมือนจะเท่ากันแค่กระพริบคนละแบบกระพริบตามจังหวะเสียงนะ นี่จะลองเหมือนปกติเนี่ย Hasbro Black Series ถ้าเป็น Lightsaber เนี่ยถ้าเอา Lightsaber มาฟันกันมันจะมีเสียงอันนี้ไม่มี <laughs> นะอันนี้ แต่ถ้าเอาไปตีหัวคนเล่นอันตรายเหมือนกันนะมันก็เจ็บตัวได้นะครับมึนเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเปิดไฟกลับมาก่อน นี่เลยค้อน Thor SCMY นะเวอร์ชันที่เป็นเหล็กอันนี้จะหนักกว่านะครับแล้วผมก็จะมีฐานอันนี้เป็นเหมือนหินแตกมันก็ให้มาวางเอียงๆอย่างนี้เหมือนกันได้ลองดูขนาดก็ใกล้เคียงกันนะแต่อันที่เป็นเหล็กเหมือนจะเล็กกว่าใหญ่ไม่เท่าอันนี้อันนี้ใหญ่กว่าด้ามใหญ่กว่านะ คิดว่าอันนี้1ต่อ1มาตลอดอันนี้แอบใหญ่กว่าแต่ Hasbro ชอบทำพองๆใหญ่ๆเหมือนกัน ก็เลยไม่แน่ใจนะอันนี้แอบเล็กๆอยู่อย่างที่บอกรายละเอียดพวกนี้เนี่ยตัวลายตัวที่ค้อน เนี่ยไอเนี้ยมันชัดกว่าของ Hasbro เห็นไหม เทียบกัน แบบนี้ ชัดๆนะแต่ตัวหนังสืออะไรอย่างเงี้ยก็โอเค เห็นมีพวกฝรั่งเริ่มบอกแล้วได้มาต้องเอาไป repaint ทำสีใหม่อันนี้มันจะได้เหมือนเหล็กมากขึ้นอันนี้มันดูเป็นพลาสติกดูเป็นโฟมไปอะนะครับ ขนาดก็อย่างที่บอกว่าเนี่ยแหละสรุปนะงงไม่รู้อันไหนมาตรฐาน เอ๊ะเนี่ยลองเอาอันนี้ ลองเอาอันนี้วางกับฐานอันนี้จะเท่กว่าเยอะเลย วางได้ไหม ใหญ่ไปไม่ลงล็อก ไม่ลงล็อก ไม่ลงล็อก ไม่ลงล็อกวางไม่ได้ วางไว้อย่างนี้ก็แปลกๆ มันต้องเอียงเฮ้ยได้เว้ยอ่ะ และฐานอันนี้มันมีไฟด้วยจริงๆแล้วนี่นะ ปึ้ง ไฟ เห็นไหมไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นี่อ่ะเปิดนี่ แล้วมันก็จะดูแตกๆอย่างนี้เท่กว่าอุ้ยนี่ <laughs> เหลืออีกหนึ่งชิ้นครับผมถ้าใครสังเกตดีๆที่หน้าปกนะครับผมมีหมวกใบนี้นะ เพิ่งเดินทางมาถึงเลยไอเนี่ยมาก่อนแล้วค้อนแต่รอหมวกใบนี้เลยค่อยทำคลิปนะครับ ตัวอย่างใครเห็นฉากที่thorกำลังออกกำลังกายโยกโซ่ ตอนดูตัวอย่างเห็นปุ๊บรู้เลยเดี๋ยวต้องมีคนทำหมวกใบนี้ออกมาแน่ๆนะแป๊บเดียวแล้วก็มีคนทำออกมานะที่อเมริกานะง่ายๆสกรีนแต่เขาไปหาแบบมาพยายามหาแบบเองแล้วด้วยแต่หาไม่ได้นะไฟล์มันไม่ชัดอันนี้เขาก็ทำออกมาขายอยู่ใบละ20 เหรียญประมาณ600กว่าบาทนะครับแต่เขาไม่ส่งมาที่ไทยผมต้องส่งไปที่บ้านเพื่อนที่อเมริกาแล้วให้เขาส่งมาให้มันก็เลยเพิ่งเดินทางมาถึงนะกับหมวก แก๊ปใบนี้นะเขาเรียกว่า trucker hat สไตล์นี้ นี่เลยเป็นแบบเนี่ยข้างหลังเป็นตะข่ายนะ snap back แบบนี้นะครับแล้วก็มีการสกรีนลายออกมานะอาจจะมีเป็น Official ออกมาทีหลังหลังจากหนังออกนะไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่คนก็เริ่มทำสกรีนออกมากันขายแบบนี้แล้วนะครับให้ดูกันชัดๆลายมันอาจจะยังไม่ค่อยสวยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ดูซีดๆแต่ก็โอเคนะ รายละเอียดก็คือเหมือนเป็นลายมาจาก comic นะครับหน้าปกหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ เนี่ยโลโก้เขียนเลย Thor นะตรงนี้มี Ant-Man มี Hulk มี Iron Man นะครับแล้วก็โดนฆ่าออกเนี่ย Strongest เหลือแต่ Thor ใช่ไหมแล้วมันจะมีคำว่า The โดนฆ่าเหมือนกันแล้วก็เขียนว่า Avengers เติม S นึกออกป่ะแล้วก็ฆ่าตัว S ออก นี่คือนะ Thor ชอบบอกว่าตัวเองนี่แหละคือ strongest Avenger นะคนที่แข็งแรงที่สุดใน Avenger กวนมากบวกไม้นี้นะครับก็เป็น prop อีกหนึ่งอย่างในคอลเลกชันจากหนังเรื่องนี้ ชอบมากๆคราวนี้ก็พร้อมแล้วเตรียมตัวไปดูหนังเลยอ้อลืมบอกราคาไป Mjolnir Hasbro Marvel Legend Series นะ อันใหม่จาก Thor Love and Thunder ตอนนี้ราคาเนี่ยโดนมาอยู่ 5,950 บาทนะครับ มีร้านหนึ่งใน Shopee มีของแล้วลองไปดู Search เลยนะ Hasbro Marvel Legend Series Mjolnir หรือใส่เข้าไปว่า Thor Hammer นะ เดี๋ยวมันก็ขึ้นมามีอยู่ร้านเดียวตอนนี้ที่มีนะครับ ราคาก็จะประมาณนี้แหละ Marvel Legend Series 5,900 นะ พวกถุงมือหมวกเมิกอะไรก็ประมาณนี้ ราคาก็แอบโหดอยู่นะ เมืองนอกอะมันไม่ถึงหรอก ก็อย่างที่บอกเวลาของมันเข้ามาก็จะโดนเรื่องภาษีเรื่องขนส่งนะครับ แต่ถ้าใครอยากได้แบบเวอร์ชั่นแบบนี้เป็นเหล็ก HCMY ราคาถูกกว่านะ 5,500 บาทก็จัดได้นะ เป็นแบบเหล็กแบบนี้ก็ลองดูกัน ตัดสินใจดูว่าอยากได้แบบไหนนะครับ prop อีกชิ้นหนึ่งที่ผมอยากจะได้จากเรื่องนี้แน่นอนเลยกับหมวกนะของ Mighty Thor นะครับ หมวกของเจนฟอสเตอร์มันต้องมีคนทำออกมาแน่ๆอันนี้ เดี๋ยวรอดูว่าจะจัดหรือเปล่าก็อย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดแล้วก็ 7 กรกฎาคมนี้ ไปดูหนังกันที่โรงนะกับ Thor Love and Thunder ผมไปแน่นอน Day 1 ตัวจริง <laughs> แล้วเจอกันครับ Peace.